สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนตุลาคม 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์เหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีกันย์นะหรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลานะหรือท่านใดที่มีลัคนาอยู่ราศีกันย์ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายนะคะ ก็ต้องขอแจ้งเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ต้องขอเรียนแจ้งนิดนึงว่าการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงเฉพาะของใครเนาะดังนั้นผลของการทำนายอาจจะมีความตรงนะหรือไม่ตรงหรืออาจจะเกิดแบบสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้นะคะ ดังนั้นขอทุกท่านใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกรับนะแต่สิ่งที่เป็นพลังงานดีๆนะสิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวกนะนำไปเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติหรือข้อพึงระวังนะในการใช้ชีวิตกันค่ะ แล้วก็ ส่วนท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงนะเป็นโหราศาสตร์ไทยก็ได้หรือไพ่ยิปซีก็ดีนะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยค่ะทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนะด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe นะกันเข้ามานะแล้วก็สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดให้กำลังใจอาจารย์กันด้วยนะคะตอนนี้มาดูค่ะสำหรับชาวกันย์นะลัคนากันย์ในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่ขึ้นมาใบแรกก็ได้ High Priestess เลยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่5ไม้เท้า ได้ไพ่5ดาบด้วยนะช่วงนี้ไพ่ดาบค่อนข้างเยอะนะคะ ชาวกันย์นะแต่ก็ยังมีไพ่ดีๆค่อนข้างเยอะนะเข้ามา support แน่นอนเลยนะสำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะหรือความรู้สึกนะช่วงนี้ของชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายเนาะอาจจะไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ดีๆเข้ามาด้วยนะคะเพราะไพ่ก็ค่อนข้างที่จะดี ทีนี้พอมันเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะเหมือน information ข้อมูลมันเยอะ แล้วก็มันเหมือนมันจับวางไม่ถูกนะหรือว่ามันอาจจะแบบว่ายังงงๆยังสับสนอยู่ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะมันเหมือนมีความรู้สึกหงุดหงิดนะคือความเยอะของหลายๆ part นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานธุรกิจเนี่ยมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณหงุดหงิดในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าความที่มันเข้ามาถาโถมประดังประเดกันตูมเดียวนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าค่อยๆมากันได้ไหมนะคะไม่ต้องเข้ามาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรู้สึกในแง่ของความรู้สึกของคุณเนี่ยนะคะช่วงเดือนนี้อย่างที่บอกอะไรที่มันเยอะๆมากๆ มันก็จะ overload ใช่ไหมพอมัน overload ปั๊บคุณก็จะมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะแล้วมันก็เหนื่อยเสร็จปั๊บก็หน่อยนะก็อย่างที่บอกอ่ะบางทีคุณอาจจะต้องจัดระเบียบนะสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณนะเหมือนกับว่าเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะก็ส่วนเรื่องธุรกิจ เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวนะตรงนี้คุณอาจจะต้องมีความแยกแยะให้ได้นะคือถามว่าแยกแยะได้ไหมมันก็อาจจะแยกแยะไม่ได้เพราะว่ามันทำให้งานหรือว่าธุรกิจเนี่ยมันทำให้ชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาที่จะเป็นของตัวคุณเองเลยก็ได้ นะคะคือสรุปว่าก็คืองานเยอะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะหรือว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันรู้สึกลุงตุงนางมารุมมาตุ้มไปหมดนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเมสคุณแบบเครียดแล้วก็เหมือนกับว่า อยากที่จะปลดปล่อยอารมณ์ไม่ค่อยดีนะหรือว่ามีความขัดแย้งกับตัวคุณเองก็ได้นะคะทีนี้มาดู เรื่องการงานก่อนดีกว่านะเรื่องน้องๆก่อนก็ได้นะน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะบางท่านอาจจะดูอยู่นะคะก็ช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะจัดลำดับความสำคัญไม่ได้เลยแบบ งานเยอะไปหมดนะเรียนก็เยอะนะเรียนออนไลน์เลยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะรู้สึกเบื่อเบื่อขี้เกียจแล้วก็เหมือนยังไม่สามารถที่จะปรับนะหรือว่าจัดการกับระบบนะการเรียนของตัวเองได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปค่อยๆจัดระเบียบความสำคัญ ก่อนหน้าหลังนะวิชาไหนที่รู้สึกว่ามันยากมากมันไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยนะคะก็พยายามทบทวนหรือว่าพยายามหาคำตอบนะจากครูบาอาจารย์หรือว่าพยายามตั้งใจเรียนมากขึ้นนะทบทวนหลังเรียนนะตรงนี้ก็อาจจะช่วยให้มันดีขึ้นนะคะก็ต้องสู้นะคะอย่าขี้เกียจนะคะนะ มาเรื่องของคนที่ทำงานประจำกันก่อนก็เช็คเช่นเดียวกันเลยนะการประจำก็งานเยอะขัดแย้งกับตัวเราเองไม่พอนะบางทีเหนื่อยงานเยอะงานโอเวอร์โหลดแล้วขัดแย้งกับตัวเองไม่พอระวังนะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะประเด็นของน้องๆนักเรียนนักศึกษาขอย้อนไปหน่อยนะคะระวังมีปัญหากับเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทเราด้วยแล้วก็เพื่อนในชั้นเรียนด้วยก็ได้นะคะตรงนี้สามารถที่เกิดขึ้นได้นะ พอมาดูในเรื่องของคนทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะระวังมีปัญหาเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งนะกับเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนที่ร่วมงานกันนะแล้วก็เหมือนกับบางทีความขัดแย้งตรงนี้นะคะมันเป็นความขัดแย้งที่ไม่ได้ออกมาซึ่งหน้านะว่าฉันเป็นครูหรือว่าฉันเนี่ยไม่ชอบเธอหรือว่ามีความขัดแย้งกันแบบface to face ก็ได้นะตรงนี้มันอาจจะเป็นความขัดแย้งที่มันอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังหรือว่ามีเป็นลักษณะของความแอบซ่อนนะตรงนี้เก็บไว้นะแล้วก็แทงข้างหลังประมาณนี้นะคะฉะนั้นช่วงนี้นะคะชาวกันลัคนากันอย่าเพิ่งไว้ใจนะอย่าไปไว้ใจคนใกล้ชิดหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เรามีความรู้สึกว่า คุณรู้สึกมีลางสังหรณ์นะที่มันไม่ค่อยโอเคนะซึ่งช่วงนี้นะเดือนนี้ชาวกันจะมีลางสังหรณ์อย่างแม่นยำนะ ไม่ใช่อาจารย์รู้อาจารย์เห็นนะกันรู้กันเห็นนะคะคือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าลางสังหรณ์ของคุณเนี้ยค่อนข้างที่จะแม่นเป๊ะเวอร์ว่าคนนี้ต้องแบบใช่แน่ๆเลยไม่ใช่ว่าคนนี้ใช่ที่เป็นแฟนนะไม่ใช่คนนี้แหละใช่ที่แทงข้างหลังฉันหรือว่าที่เอาฉันไปพูดหรือบูลลี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้จะลางสังหรณ์แรงนะซึ่งไอคนที่คุณ verb to เดาอยู่นั่นน่ะก็คืออาจจะใช่นะคะ มีเกณฑ์ใช่นะก็ตรงนี้ก็ไปป้องกันกันไว้นะคะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้มันอาจจะไม่ได้แค่เกิดแค่ว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นลักษณะของศัตรูคู่แข่งใครที่ทำงานหรือประจำแล้วมีเหมือนการแข่งขันการต่อสู้นะกับบริษัทอื่นๆนะหรือว่ามีคู่แข่งนะเนี่ยแหละค่ะตรงนี้มันอาจจะมีในเรื่องของการที่คุณอาจจะโดนแทงข้างหลังก็ได้นะบางทีอาจดีลเจรจาต่อรองกันแล้ว กำลังจะเซ็นสัญญากันแล้วเนี่ยนะคะแต่โดนชิง โดนบลัฟโดนชิงไปโดนแย่งไปด้วยการที่เขาอาจจะเล่นไม่ซื่อ นะถามว่าต้องสายมูอะไรนะ ไม่ต้องสายมูอะไรมากหรอกนะทำอะไรให้มันถูกต้องหรือว่าทำให้แบบว่าดีที่สุดแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าใครอยากจะสายมูก็ได้นะช่วงนี้นะคะอาจจะ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระเกจิอาจารย์อย่างเช่น หลวงปู่ทวดก็ได้นะคะหรือหลวงพ่อโสธรนะหรือเป็นลักษณะของพระพุทธรูปนะหรือพระเกจิอาจารย์ที่คุณนับถือก็ได้นะคะหรือสวดมนต์ภาวนานะนั่งสมาธิถ้าทำได้ก็ทำนะคะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปนะอาจจะมีศัตรูที่เข้ามาในเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรในลักษณะที่เป็นศัตรูคู่แข่งคุณนะคะถ้าเกิดไปแข่งขันสอบนะชิงทุนหรือสอบเข้าสอบบรรจุนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการที่มีการสอบหรือ competition เนี่ยช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะมีศัตรูที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะน่ากลัวในเรื่องของความเก่งความมีความสามารถนะแล้วก็อาจจะเล่นไม่ซื่อฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจะต้องคิดกลยุทธ์นะช่วงนี้ใช้สมองเยอะหน่อยนะคิดกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะคู่แข่งของคุณนะคะให้ได้นะคะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะถ้าเรามาดูในเรื่องของ backup หลักนะ backup ที่คุณมีอยู่นะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะอาจารย์ถึงบอกเนี่ยบางทีช่วงนี้เราอาจจะต้องใช้ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลใช่ไหมไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถาอะไรประมาณนั้นนะคะตรงนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อด้วยนะอันนี้ต้องขึ้นแคปชั่นไว้ว่าแล้วแต่วิจารณญาณนะคือตรงนี้มันอาจจะต้องใช้ติดนะใช้อะไรที่มันเข้ามาช่วยเรา นะให้ได้นะบางท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะที่เป็นตัวเป็นตนจริงๆเนี่ยช่วยเหลืออยู่นะในเรื่องระบบของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าคนที่เราไปดีลงาน กับเขานะหรือเป็นลักษณะของ backup เนี่ยช่วยเหลือเราอยู่นะเป็นมี back ดีนะมี backup ที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จงพึงระวังไว้นิดนึงว่าเราก็ศัตรูเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะฉะนั้นก็เตรียมข้อมูลเตรียม ลับมีดนะในเรื่องของการทำงานเราให้ดีกันละกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการสื่อสารนะด้วยนะที่จะต้องเตือนในชาวกันลัคนากันในช่วงเดือนนี้นะการสื่อสารที่มันอาจจะผิดพลาดเกิดขึ้นนะสื่อสารด้วยคำพูดนะการใช้วาจาการสื่อสารในเรื่องของการใช้ระบบเทคโนโลยีนะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียทุกประเภทนะคะตรงเนี้ยบางทีเราอาจจะต้องสมมติยกตัวอย่างในเรื่องของการทำงานเราก็ต้องใช้มีหลักฐานนะมีสลิปมีอะไรที่มันเป็นอีเมลหรืออะไรเงี้ยนะยืนยันในเรื่องของการ confirmation ตรงจุดนี้ด้วยนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมันเกิดสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้นคุณจะหาหลักฐานไม่เจอแล้วก็คนที่ผิดก็คือคุณนะคะคือตรงนี้ก็อันนี้เป็นเรื่องของการสื่อสารอีกแง่หนึ่งนะที่อาจารย์เห็นนะคะก็ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้ความรอบคอบสักนิดหนึ่งด้วยนะคะคนที่ทำธุรกิจก็คล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกับคนที่ทำงานแต่อาจจะ มองในอีกแง่หนึ่งนะในเรื่องของบริวารมากกว่านะในบริวารที่เป็นลักษณะของลูกน้องนะหรือลูกทีมหรือลูกจ้างเนี่ยนะคะช่วงนี้บางทีเราอาจจะค่อนข้างเหนื่อยนะหรือหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องลูกทีมบริวารของเรานะซึ่งหนึ่งละบางทีมีปัญหานะดื้อหรือว่าไม่ยอมทำตามคำสั่งนะเหมือนจะไม่ดื้อแต่ดื้ออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินด้วยนะคะบางทีอาจจะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการ ยักยอกหรือแบบทำอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลนะในเรื่องของบริวารอย่างที่อาจารย์บอกไปหรือบางทีอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของหาลูกน้องยากอ่ะคือแบบลูกน้องไม่มีลูกน้องขาดนะหรือว่าลูกน้องไม่พอทั้งที่จริงๆแล้วนะคะตัวธุรกิจหรือตัวการค้าขายของคุณเนี่ยช่วงนี้มันกำลังแบบมันกำลังขึ้นน่ะ นะคะน้ำขึ้นก็กำลังจะรีบตักอยู่แต่ว่าตักไม่ไหวเพราะว่าบางทีmanpower ไม่มีหรือ manpower ไม่พอนะคะตรงนี้มันก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งนะคะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณ เริ่มมีปัญหาในเรื่องของบุคลากร manpower ขาดแคลนนะคะก็อาจจะต้องคิดแล้วล่ะนะว่าคุณจะต้องทำยังไงจะหาลูกน้องจากไหนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของลูกน้องมีปัญหาก็ได้นะปัญหาเกี่ยวกับอะไร ทะเลาะกันเองนะคะหรือแบบมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของระบบนะในความปฏิสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพของพวกเขาด้วยนะคะก็เป็นลูกพี่นะเป็นเจ้านายก็ต้อง เป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้องดูแลลูกน้องด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพอนามัยอะไรเงี้ยนะฉีดวัคซีนหรือตรวจโควิดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือลูกค้านะบอกทำไมเยอะจังใช่นะคะเรื่องลูกค้าคือลูกค้าเข้ามาแน่นอนนะคะมีแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตักอย่างที่บอกแต่ว่ามันอาจจะเจอกับลูกค้าที่มีปัญหานะคะเช่น complain นะเกี่ยวกับเรื่องของของหรือว่าเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกนะคะระบบการสื่อสารหรือการบางทีบางท่านทำเกี่ยวกับออนไลน์หรือ Delivery ก็ได้หรือว่าการส่งของนะทางไปรษณีย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้มันอาจจะเกิดปัญหาผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะในเรื่องของการส่งของของแตกหักของมีตำหนิของอะไรเงี้ยคือทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่พอใจอาจจะมีการขอ compensate นะขอเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าขอคืนนะหรือว่าขอเปลี่ยนสินค้าอะไรประมาณนี้ตรงนี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันแต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมายนะคะเพราะธุรกิจการงานคุณดีอยู่แล้วแล้วก็คุณก็จะมีดวงที่เขาเรียกว่าเป็นดวงอุปถัมภ์นะเป็นดวงอุปถัมภ์จากลูกค้าหรือว่าเหมือนกับผู้ใหญ่ก็ได้อย่างที่บอกไปนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพศหญิงกับเพศชายได้หมดเลยนะคะหรือว่าอาจจะเน้นหนักไปในเรื่องของเพศหญิงก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ดีทั้งคู่เพราะว่าได้ไพ่ High Priestess นะคะคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของของหอมของสวยงามเครื่องสำอางเสื้อผ้าหน้าผมทั้งหลายแหละนะคะของกินขนมนะเกี่ยวกับเรื่องของของหวานนะทุกอย่างนะปังหมดนะในช่วงเดือนนี้นะอย่างที่บอกน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ แล้วก็จะมีความช่วยเหลือหรือว่าได้รับเงินคืน นะบอกอยากได้มากเลยเงินคืนเนี่ยนะคะต้องเรียกว่าได้เงินคืนด้วยนะ เพราะว่าบางคนมีลูกหนี้นะคะบางคนเป็นลูกหนี้เองนะถ้าคนมีลูกหนี้ก็ได้เงินคืนนะภายในประมาณครึ่งเดือนนะ 15-20 วันนะมีเกณฑ์ทยอยได้นะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นลูกหนี้เองนะติดหนี้เองเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์การผ่อนผันนะได้รับการผ่อนผันจากสถาบันการเงินหรือว่าเรื่องของการ รีนะบางท่านอาจจะรีไฟแนนซ์รีดอกเบี้ยนะหรือว่าขอเจรจาลดหย่อนนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของดอกเบี้ยต่างๆนานาตรงนี้ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จมีความสำเร็จในเรื่องของจะได้รับการอนุมัตินะคะจากสถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้ที่คุณไปหยิบยืมเข้ามานะคะช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีนะแล้วก็จะมีความช่วยเหลือจากคนที่เกิดในราศีกุมนะเกิดราศีกุมแล้วก็ราศีพฤษภนะคะหรือว่าอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจารย์บอกไปก็ได้นะคะ ทีนี้เรื่องอะไรต่อมาเรื่องของสุขภาพกันก่อนดีกว่านะอย่าเพิ่งไปความรักเลยอย่าเพิ่งนะ <laughs> สุขภาพนะคะสุขภาพช่วงนี้อย่างที่บอกอารมณ์นะเหมือนอารมณ์เสียอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องร้องเพลงนี้นะอย่าเครียดเยอะนะอย่าเครียดมากนะคะสถานการณ์ต่างๆนานามันก็ทำให้เราเครียดอยู่แล้วนะบางทีเราอาจจะหาอะไรที่มันแบบฟังเพลงดูทีวีดูรายการดูซีรีส์นะอะไรที่มันแบบตลกตลกขำๆนะตรงนี้ก็ทำให้ชีวิตเราหรือว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็สุขภาพที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตหรือสุขภาพใจก็เกี่ยวกับช่วงล่างช่วงนี้ต้องเช็คช่วงล่างนิดนึงนะคะช่วงล่างนี่หมายถึงว่าอย่าคิดลึกนะคะก็คือช่วงบั้นเอวลงมานะจนถึงนิ้วก้อยเลยนะบางทีบางท่านนะช่วงนี้อาจจะแบบว่าไปหกล้มหรือว่าเตะนะเก้าอี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟกช้ำดำเขียวช่วงนี้ก็เป็นไปได้ที่จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงมากนะเน้นช่วงล่างนะจ๊ะ <laughs> อ่ะมาแล้วก็เรื่องความรักนะความรักต้องบอกเลยว่าชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงนี้นะคะที่เมื่อกี้ต้องบอกไปเน้นหนักนะก็คือในช่วงล่างนะช่วงล่างของร่างกายนะที่บอกไปก็ต้องโยกมานะในเรื่องของความรักนิดนึงนะในเรทที่ 18 บวกๆนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วหรือว่ามีแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีช่วงนี้นะอาจารย์ไม่ได้ทะลึ่งนะคะแต่ว่ามันเป็นจริงๆนะเพราะว่าไพ่ Hierophant ขึ้นนะคะคือช่วงนี้มันจะมี2กรณีสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วหรือมีแฟนแล้วนะคะบางทีช่วงนี้ห่างกัน นะขอให้เป็นอย่างแรกอย่างนี้แล้วกันนะคะช่วงนี้ห่างกันบางทีเราต้องทำงานคนละที่นะอยู่คนละที่อยู่คนละบ้านอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศก็ได้นะคะอาจจะเป็นลักษณะที่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะอาจจะต้องเดินทางหรือว่าไปทำงานนะต่างที่ต่างถิ่นไปธุระก็ได้งานทำให้ เราห่างกันนะช่วงเนี้ยอาจจะเป็นประเด็นนี้ก็เกิดขึ้นได้นะหรือประเด็นที่2คืออาจจะนะคู่ครองหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าถือสันโดษนะถือสันโดษคือเป็นกำลังมีเรื่องที่จะต้องทำต้องคิดหรือบางท่านนะอาจจะต้องมีเกณฑ์ได้ศึกษาต่อนะหรือว่าได้เหมือนศึกษาเฉพาะด้านก็ได้นะจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะเหมือนกำลัง ทุ่มเทนะมีการเรียนหรือการอัปเดตอะไรข่าวสารอะไรใหม่ๆในชีวิตบางท่านอาจจะไปเรียนภาษาเพิ่มหรือว่าคู่ของคุณก็ได้นะตรงนี้อย่างที่อาจารย์บอกต้องอาจจะเกิดแบบสลับกันเกิดขึ้นได้นะไปเรียนเฉพาะทางนะไปเรียนเกี่ยวกับเนี่ยโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับ IT คอมพิวเตอร์หรือทางด้านภาษาอะไรต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นนะมันก็เลยทำให้เหมือนเขาหรือคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สนใจในสัมพันธภาพที่อยู่ด้วยกันนะมันก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะหรืออาจจะเป็นลักษณะที่3ก็คืออยู่ด้วยกันนี่แหละนะอยู่ด้วยกันมองหน้าทุกวันนี่แหละค่ะได้แต่มอง <laughs> ใส่ใจได้แค่มองใช่ไหมตรงนี้ก็อาจจะได้แค่มองกันอาจจะไม่ได้ค่อยได้มีกิ๊กกักนะกันสักเท่าไหร่นะคะช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าไพ่ตรงนี้ขึ้นนะเขาบอกว่าก็อาจจะเว้นในช่วงเว้นระยะห่างเว้นในเรื่องของกิจกรรมนะเกี่ยวกับเรื่องของโลกีวิสัยอะไรพวกนี้ไปบ้างนะแล้วก็อาจจะสวดมนต์ไหว้พระหรือลักษณะที่ว่าถือสันโดษไปสักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าอาจจะเหมือนถือพรหมจรรย์ <laughs> ในช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยได้สมกึกสมกักกันสักเท่าไหร่นะนะทีนี้อันนี้คือคนที่มีคู่นะส่วนคนโสดล่ะหรือคนที่กำลังแบบคนโสดก่อนละกันนะคนโสดก็คืออาจารย์มองว่ามันก็ยังไม่ได้มีความรักที่มันชัดเจนนะหรือว่าไม่ได้มีคนเข้ามาอย่างแบบถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> ไม่ใช่คนนั่นเป็นคนเข้าเมืองใช่ไหมไม่ใช่นะอันนี้คือไม่ได้เข้ามาอย่างแบบเปิดเผยหรือว่ายังไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นตัวเป็นตนเนาะในเรื่องของความรักหรือถ้ามีเนี่ยมันก็ไม่ได้โดนสเปคของคุณสักเท่าไหร่เพราะว่าข้อแม้เยอะนะอย่างแรกคืออายุเยอะกว่าเยอะนะเป็น10 ปีคุณก็ไม่สนใจคุณไม่อยากได้นะคุณอยากได้เด็กๆอะไรเงี้ยไม่ชอบคนแก่เนาะอย่างที่สองก็คือบางทีมีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วนะเราหรือว่าประมาณว่า เราอาจจะต้องไปตกเป็นรองสองรองคนอื่นเขานะประมาณนี้นะคะคือถ้าเกิดว่าเข้ามาในณตอนนี้คุณอาจจะเจอในลักษณะที่อาจารย์บอกไปได้นะคะก็อาจจะต้องคิดไว้พิจารณานิดนึงว่าเอ๊ะฉันจะโอเคดีไหมนะคือเข้ามาก็มาแต่แนวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะก็ตรงนี้ก็อันนี้สำหรับคนโสดหรือว่าคนที่กำลังเหมือนกำลังดูกันอยู่นะช่วงนี้ก็มองว่าต้องตรวจเช็คให้ดีนะ check up นิดนึงว่าเขาหรือเธอเหล่านั้นเนี่ยนะคะมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่หรือเปล่า นะคะตรงนี้ก็สำหรับความรักนะคะนะทีนี้มาบทสรุปดีกว่า มาบทสรุปนี่ได้9ไม้เท้านะคะอย่างที่บอกนะช่วงนี้อะไรทุกอย่างมันดีหมดนะสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงนี้แต่ว่าอารมณ์นะหรือว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยสำคัญนะคะฉะนั้นคุณจะต้องดูแล take care ตัวคุณเองด้วยนะคะบางท่านอาจจะต้อง check up ร่างกายนะในเรื่องของ คอเลสเตอรอลหรือว่า check up ประจำปีนะพวกเบาหวานความดันอะไรพวกนี้นะถ้าเช็คได้ก็เช็คนะคะแต่ว่ามองว่าในช่วงนี้ชาวกันย์ลัคนากันย์ภาพรวมค่อนข้างดีนะอาจจะมีเรื่องยุ่งใจบ้างบางเรื่องอย่างที่บอกไปนะคะก็เอาไปป้องกันแก้ไขกันนะคะนะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะอย่าลืมนะคะหลังจบคลิปแล้วถ้าชอบก็กดไลค์นะถ้าใช่ก็กด Subscribe หรือกดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ